ครับชุดกรรมการนะครับ168ชุด นะ168ชุด 1 2 3 4 5 6นะครับ6ละแถวละ5นะครับ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 33คูณ5เป็นเท่าไหร่กัน
165
165 166 167 168 168ชุดนะครับเดี๋ยวดูไกลๆนะครับ 168ชุดนะครับ168ชุดนะครับ168ชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะคละรวมกันคละรวมกันก็อย่างนี้ นี่อย่างเงี้ยแล้วเราเอาเขี่ยไปด้านนู้นลูกเขี่ยไปด้านนู้นเอาให้มันรวมกันนะลูก นั่นแหละนะครับ นี่ นี่ครับ100นะครับ เอาไปด้านนู้นเอาไปปนกันเอาไปรวมเอาไปกอง นะครับนี่ผมจะคละพระให้ดู นะครับ ยังครับพระแล้วนะครับพอดี พระไม่เยอะนะครับก็เลยทำที่โรงงานเลยนะครับทำที่โรงงานเลยนะครับ เอาไปด้านนู้นลูกไปด้านนู้น นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับ จับไปทีละชิ้นลูกจับไปเอาไว้ด้านนู้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะย้ายไปย้ายมานะครับ นะครับ นะฮะนี่คือชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการนะครับ สวยงามนะครับ นะฮะ ชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการนะครับผมก็บันทึกวิดีโอไว้นะครับ ยกออกไว้ด้านนู้นบ้างด้านหัวนู้นบ้างนะครับ แล้วก็ย้ายกันไปย้ายกันมานะครับ ก็จริงๆซีนที่โรงงานก็คละกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับแค่วันนี้ผมก็เอามาทำให้ สมาชิกได้เห็นว่า นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับจริงๆเด็กๆซีนมาก็คละกันมาในระดับหนึ่งแล้วครับคละกันมาเยอะแล้ว นะครับ นะครับ นะฮะนี่เป็นชุดกรรมการนะครับผมเดี๋ยวก็จะย้ายเดี๋ยวก็จะมีการชั่งด้วยนะครับชั่งด้วย นะครับผม ก็คะเดี๋ยวคะอีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวมีรอบสองนะครับ
โอเค
นะฮะ เนี่ยย้ายมาด้านนี้บ้างนั่นนะ ประมาณนั้น นี่นะครับ เนี่ยย้ายมาด้านนี้นะฮะ นี่นะครับ สบายใจได้นะครับผม นะครับ การ นะฮะ จริงๆก็นะฮะ ผมทำ เดี๋ยวก็จะบรรจุไปไว้เช็คชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็ รวมกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการชั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นชุดกรรมการนะครับ เร็วกันเร็ว อันนี้เป็นชุดพิเศษ150ชุดใช่ป่ะกัน
ใช่
150ชุดมัน ชั้นละ5ใช่ไหม
ใช่
1 2 3 4 5นะชั้นละ5นะครับชั้นละ5ชั้นละ5นะครับเนี่ยดูมี150ชุดนะครับกันมานับดูสิเร็ว นับจากตรงนี้ไป
นี่ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 30คูณ5ก็ได้150
เป็นเท่าไหร่150ชุดนะ อ้าว
50
ทีนี้คละมาช่วยกันคละกันเร็วคละคละก็ประมาณนี้ประมาณนี้ การไม่มาช่วยแม่ล่ะ ไม่เป็นไร ไล่ตัวนี้ก่อน นะเราก็จะคละนะครับชุดพิเศษ สวยงามนะครับ150ชุด นะครับนับได้สบายสบาย นะครับ ชัดเจนโปร่งใสนะครับ พระแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวก็ จะมีการชั่งพระทุกองค์นะครับไม่ต้องห่วงมี ครบแน่นอนนะครับ นะครับ จริงๆตอนแพ็คก็คละไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าบางทีสมาชิก ไม่เห็น นะครับไม่สบายใจนะครับ มีอะไรผมรับผิดชอบคนเดียวสบายใจได้รุ่นนี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็คละนะครับ
อ่า
วัดเพนก็วัดความนั้นหลวงปู่
เหรอครับ
เพิ่งเสร็จ
อ๋อ
ครับ ฉันเพนละอะไรละมาทุกวันผมอ่ะ
เหรอฮะ แล้วพี่เนี่ยเราคุยเรื่องเหรียญทองแดงพิเศษที่พี่ส่งมาให้แอบส่องกันเนี่ยเป็นยังไงครับนี่เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ
ครับ คือเหรียญทองแดงเนื้อพิเศษเนี่ยครับมีในโบชัวการจัดสร้างนะครับ
ครับครับ
มีในรายการจัดสร้างนะครับแต่ว่าเนื้อพิเศษเนี่ย
อืม
ผมทำแล้วก็ขอหลวงปู่ไว้ให้หลวงปู่ท่านเมตตาเพื่อเอาไว้สนับสนุนงานประกวดในปี 2565 แต่ผมก็ต้องไปนึกรูปแบบอีกทีหนึ่งอย่างเช่นว่าเดี๋ยวใครซื้อบัตรประกวด1ใบแถมเหรียญ
อืม ครับ
พิเศษนี้1องค์
ครับ
หรือจะอะไรยังไงเดี๋ยวจะต้องไปนึกรูปแบบอีกทีหนึ่งแต่จุดประสงค์หลักๆก็คือใช้ในงานประกวดพระเครื่องหรืออาจจะใครไปส่งพระที่งานรับเหรียญนี้ไป อะไรประมาณนี้ครับต้องนึก๋
อืม อ อ
รูปแบบอีกทีหนึ่งเหรียญเนี่ยมีอยู่
อืม
2,000 องค์
ครับ
แล้วก็ตอกโค้ดตอกเลขรันเลข1 ถึง 2,000 ชัดเจน
อืม อืม
มีกล่องซีลเรียบร้อยคละเรียบร้อยแต่เหรียญก็จะมีอยู่ส
อืม สองแบบ
องพิมพ์
อ่าสองพิมพ์
สองแบบสองพิมพ์สองพิมพ์เรียกว่าสองพิมพ์พิมพ์ครึ่งองค์กับ
ครับ ครับ
พิมพ์เต็มองค์ แล้วก็มีสี่แบบมีทั้งทองแดงธรรมดาและก็ทองแดงรมดำนะครับ
นะฮะ โอ้
ซึ่งคละหมดเลยซึ่งเหรียญที่ผมให้พี่ไปเป็นเหรียญทองแดงธรรมดาแต่ก็จะมีเหรียญทองแดงรมดำอีก ก็
อืม
มีการรันเลขหมดตอกโค้ดหมด คละเรียบร้อย 2,000 ก็ เสก3 วาระแล้วก็เก็บไว้ก่อนไว้ปีหน้าค่อยมานึกรูปแบบกันว่าจะ
อ๋อ
ออกให้ผู้ เขาเรียกว่าผู้ศรัทธาหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาประกวดพระมา เล่นการประกวดพระมางานประกวดพระอะไรเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเรื่องสถานการณ์โควิดเป็นหลักอะครับพี่ปีนี้2564ไม่มีสักงานเลยครับ
อืม ครับ อืมใช่ใช่เพราะว่าจัดไม่ได้นะมีปัญหา
ครับ จัดไม่ได้จัดไม่ได้แน่นอนแต่ปีหน้าก็เห็นว่าโอไมครอนมาอีกแล้วไม่รู้จะยังไงงานประกวดพระเราปีนี้ไม่มีสักงานเลยครับหลวงปู่ปั่นไม่ได้มีงานประกวดก็สมาคมก็ไม่ได้จัดครับ
อืม อืม
ครับก็ผมก็ทำไว้ก่อนหรือแม้แต่ถ้าไม่ได้จัดงานประกวดพระเหรียญนี้จะเอาออกมาในวาระอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
ครับ
แต่ผมก็เชื่อว่ายังไงก็น่าจะได้จัดสักงานสองงานนะครับปีหน้าปลายปีอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ นะ
ครับ
ก็ต้องมีอาจจะมีช้ามีเร็วนะก็คือเหรียญ 2,000 เหรียญ
ครับจะมีช้ามีเร็ว
ต่อโค้ดพิเศษเรียบร้อยปลุกเสกไปแล้วที่ส่งมานี่สองวาระเหลือรออีกวาระเดียวอืม
ครับ ครับ สอง ครับใช่ครับใช่ก็ดูแล้ว
ครับ
90% แล้วล่ะครับพี่นี่ก็อยู่ที่วัดอยู่เพิ่ง บอกหลวงปู่ไปเมื่อกี้นะครับว่าก็น่าจะเสร็จภายในปีนี้ครับ
อืม อ๋อก็
ก็ดูแล้วก็ประมาณ29 30 31นี่แหละครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ดูฤกษ์สะดวกของหลวงปู่
อืม
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมาทำความสะอาดหอฉันทำความสะอาดวัดอะไรให้เรียบร้อยก็คาดการณ์กันว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็ยังน่าจะเป็นวันที่31แหละครับพี่
อืม
ครับแล้วมันเป็นปีใหม่ด้วยคนก็จะได้มาเที่ยววัดเยอะๆก็เสกกันแล้วก็รับพระกันไปเลยเป็นของขวัญปีใหม่กันไปเลย
อืม ครับ
ครับเอาไปฝากญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่กันได้เลยครับ
ก็ ครับอืม อันนี้ก็ชุดกรรมการก็ พอจะมีนะ มีให้น้องบ้างไหมครับขอแบ่ง
ครับ
<laughs> อันนี้ขอแบ่ง FB นะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก็เต็มกันหมดแล้วนะครับแต่ผมก็มีจองไว้เผื่อ
อืม อ่า
อย่างพี่ขอมาใครขอมาเนี่ยครับที่เราสนิทกันที่เราเคารพนับถือกันเนี่ยก็ต้องแบ่งให้เขาไปบ้าง
อ่า ครับครับอ๋อ
ประมาณนี้ครับแต่ว่าในชมรมในเฟซอะไรก็ไม่ได้เปิดจองแล้วแหละที่อื่นก็เต็มกันหมดแล้วนะครับ
อืม ครับครับอ่าเป็นอย่างนั้นนะ
ครับแบ่งกันได้
ครับครับ
ครับ
โอ้ตามนั้นแล้วก็เห็นค่าผ้าอะไรเมื่อส่งคลิปมาให้ดูนี่ก็แสดงว่า เตรียมพร้อมเต็มที่แล้ว
เสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้ว
ครับเตรียมพร้อมเต็มที่พระใส่กล่องใส่ลังเช็คชั่งน้ำหนักเรียบร้อยครับการันตีได้เลยหนึ่งชุดต้องมี3องค์แน่นอนน้ำหนักไม่เพี้ยนครับ
อืม ครับ
ไม่เพี้ยนเลยครับ 100%ครับแล้วก็ซีลอย่างดีไม่หายไปไหนอยู่ตรงนั้น3องค์แน่นอนครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือ
ทำเอง
ไอ้สีแดงนี่คือชุดพิเศษเหรอฮะชุดที่เขา
สีแดงชุดกรรมการครับ
ยกลังป่ะ อ๋อชุดกรรมการ
ยกลังสีฟ้าครับ
อ๋อยกลังสีฟ้านะอืม
ยกลังถุงสีฟ้าชุดกรรมการถุงสีแดง
อ๋อ ครับครับอ๋อ
นะครับ ช่างเองกับมือทุกเหรียญทุกชุด
ครับ อืม
รับรองไม่มีเปิดออกมา2องค์แน่นอนครับอันนี้ 100%
เปิดออกมาไม่พลาดนะอืม
ครับไม่พลาดแน่ใส่ถุงเองซีลเองก่อนจะเก็บเข้าลังเรียงเรียงเช็คอีกทีก็ชั่งทีละองค์
ก็ อืม
มั่นใจได้ครับ
ครับ
ก็ค่อยๆทำกันไปมีเวลาเยอะเดี๋ยวเนื้อเงิน900เนี่ยก็น่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้หมายถึงว่าใส่ถุงซีลอะไรนะฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ผมก็ต้องมาทำเหมือนเดิมนะครับมาพระมาชั่ง ให้ทุกองค์ทุกเหรียญจะได้สบายใจกันครับ
อ๋อ ครับครับอ่านั่นก็ตามนั้นแล้วกันนะว่า
ครับ
ของก็ ตามที่จะสร้างอ่ะ2,000องค์ก็เป็นเนื้อทองแดงที่ส่งมาให้แอบส่องเนี่ยฮะสวยงามมากเลยครับพี่อืม
ครับ ครับ
ของจริงนี่ยอดเยี่ยมเออลึกอะเว้าลึกเนี่ย
สวยนะพี่เนาะ ครับ ครับลึกคมชัด
ใช่
หน้าตาหลวงปู่เส้นสายตัวตัดเจาะห่วงรู เหมาะสมครับเป็นเหรียญที่ไม่ได้ทำอะไรคือปั๊มจบเขาเรียกว่าปั๊มออกมาก็จบเลยแบบนั้นตัดเจาะรูใส่ห่วงเลยครับ
อืม
จริงๆส่วนตัวผมชอบเหรียญแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ผมก็ไม่ค่อยจะชอบลงยาหรืออะไรต่างๆสักเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
แต่ทำก็ทำตามตลาดทำตามความนิยมของสมัยนี้แล้วผมมาจากคนโบราณผมก็ชอบเหรียญเก่าๆเหรียญแบบปั๊มจบเลย
อืม ครับ
ชอบ
ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะพี่คุยกัน <laughs> นิดหน่อยๆนะก็ขอบคุณมาก
ครับได้ครับคุยกันเรื่อยๆมีอะไรก็คุยกันได้ทุกวัน
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้พี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับครับโอเค ครับครับสวัสดีครับผมครับ